แพทโน๊ตพาน้องเอลิเซียไปต่างประเทศครั้งแรก สาวน้อยแฮปปี้ใจฟูมาก อายุครบ แปด เดือนแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องเอลิเซีย อีกหนึ่งทายาทแห่งบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์ ลูกสาวสุดที่รักของนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดและนักธุรกิจหนุ่มโน๊ตวิเศษ แถมยังกลายเป็นซุปตาจิ๋วขวัญใจพี่ๆแฟนคลับมากมายอีกด้วยล่ะค่ะ ล่าสุดคู่รักแพทโน๊ตนั้นก็ได้พาลูกสาวขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศเป็นครั้งแรกในชีวิต ปักหมุดเช็คอินที่แดนปลาดิบประเทศญี่ปุ่น แม้ว่าอากาศจะหนาวเหน็บติดลบ แต่สาวน้อยเอลิเซียนั้นก็สู้ตายค่ะไม่หวั่น แฮปปี้ดีใจที่ได้ออกไปเปิดหูเปิดตาสู่โลกกว้าง โดยคุณแม่แพทนั้นได้ระบุข้อความว่า Eight month old Alicia and her first trip abroad เจ พี ซึ่งงานเนี้ยนอกจากคนจะเข้ามากดไลค์ในความน่ารักของน้องเอลิเซียที่ไม่งอแงแล้ว หลายคนนั้นก็ยังแอบไปโฟกัสที่ชุดหมีของน้องเอลิเซียด้วย ช่างคุ้นตาเหลือเกิน ซึ่งต่อมาชุดดังกล่าวนั้นก็ถูกเฉลยแล้วว่าจริงๆแล้วนั่นก็คือชุดที่โน๊ตวิเศษนั้นเคยเล็งเอาไว้เมื่อปีก่อน ตอนที่แพทริเซียนั้นกำลังท้องอยู่ อยากจะให้ลูกได้สวมใส่ และวันนี้น้องเอลิเซียนั้นก็ได้ใส่แล้ว สมใจคุณพ่อจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ